ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วนะครับสำหรับอีกหนึ่งปัญหานะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเล่นไปนะครับแล้ว เอาไปต่อกล้องมองหลังนะครับเราไม่เข้าใจว่า เส้นไหนคือเส้นสำหรับต่อกล้องมองหลังนะครับ สำหรับลูกค้าที่ซื้อเครื่องเล่นจอ Android ตรงรุ่นไปนะครับสังเกตปลั๊กนะครับ จะมีเส้น สีน้ำตาลนะครับ ที่มีคำว่า back นะครับ ตัวนี้นะครับคือสายที่เอาไว้ต่อ กล้องมองหลังนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวกล้องมองหลังนะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด สองส่วนนะครับ ชุดแรกนะครับก็คือชุดที่เป็นชุดของกล้องนะครับ จะมีตัวกล้องแล้วก็ ชุดปลั๊กนะครับที่สำหรับต่อ ไฟไปเลี้ยงกล้องนะครับ และอีกหนึ่งชุดนะครับจะเป็นชุด สายนะครับ ที่เป็นตัวนำสัญญาณภาพของกล้องนะครับแล้วก็ สายนะครับที่ต่อออกมาจากกล้องที่ต้องมีไฟเลี้ยงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการต่อเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการต่อจำลองดูนะครับสำหรับต่อกล้องมองหลังนะครับ หลังจากที่เราเดินสายไฟเรียบร้อยนะครับ ส่วนด้านหน้ารถนะครับเราก็จะทำการ ต่อนะครับแจ็คสัญญาณภาพนะครับหลักหลังเครื่องเล่นนะครับแล้วก็สายที่เราเดินมานะครับของกล้องนะครับ ส่วนเส้นสีแดงที่มากับสายกล้องนะครับแล้วก็เราก็ทำการ จ้ำเท่าเข้ากับ สายสีน้ำตาลที่เขียนคำว่า back นะครับ หลังจากนั้นนะครับส่วนตัวกล้องนะครับก็จะมีสายนะครับที่เป็น ชุดนะครับที่เป็นไฟเลี้ยงกล้องนะครับ สายสีดำนะครับเราก็จ้ำเข้ากับ สายกราวนะครับที่เป็น ไฟถอยของรถนะครับ ส่วน ตัวเส้นสีแดงเนี่ยนะฮะ เราก็จะทำการจ้ำเข้ากับ ไฟบวกนะครับของรถนะครับ เราก็จำลองว่าตอนนี้เรา ทำการจ้ำเส้นไฟ ไว้กับกล้อง แล้วนะฮะ กล้องกับไฟถอยเนี่ยเราจ้ำใส่กันไว้เรียบร้อยแล้ว หลังจากที่เรานะครับใส่เกียร์ถอยนะครับ ตัว ไฟถอยเนี่ย ก็จะทำการ ติดนะครับ ถ้าติดเนี่ยก็เหมือนว่ามีไฟไปเลี้ยงนะครับตัวกล้องก็จะทำงานนะครับ นี่นะฮะ กล้องก็จะติดนะครับ เมื่อเราใส่เกียร์ถอยนะครับ ถ้าเราใส่เกียร์ว่างหรือเกียร์ P เกียร์ D นะครับกล้องก็จะทำการตัดนะครับ เมื่อเราต้องการถอยอีกครั้งหนึ่งเนี่ยพอเราใส่เกียร์ R หรือเกียร์ถอยเนี่ยฮะไฟก็จะทำการ ติดอีกครั้งกล้องหลังก็จะติดเหมือนกันนะฮะ นี่ก็ไขข้อสงสัยนะครับสำหรับลูกค้าที่ซื้อจอ Android ตรงรุ่นนะครับของแบรนด์ MICHIGA ใบแล้วต่อกล้องมองหลังไม่ได้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง สอง เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ ห้า นะครับหรือเยี่ยมชมเว็บไซต์ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาโปรมาร์เก็ต ดอท คอม วันนี้ลาไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ